สำหรับวิธี activate นะครับ ตัว Office และตัว Windows นะครับเราก็จะใช้ตัวโปรแกรมนี้นะครับ สำหรับไฟล์นี้ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ไว้ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะครับ ก็ ให้ปิดโปรแกรมสแกนไวรัสทิ้งไปก่อนนะครับ ตอนนี้ เราก็แล้วแต่นะครับว่าคอมนั้นใช้ตัวสแกนไวรัสตัวไหนอยู่นะครับ ของผมใช้ตัวนี้ก็ปิดทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ออกก็ได้นะครับ ไปที่ activate นะครับ และใช้ตัวที่ 2 นะครับ คลิก yes นะครับ คลิกที่ I accept นะครับ แล้วก็ให้เช็คดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีเครื่องหมายกากบาท หรือว่าสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับ ขึ้นตรงมุมๆตรงขอบเนี่ยตามปลายเมาส์ที่ชี้นี่ครับ ก็ให้ติ๊กเลือกนะครับถ้าเราจะ activate เฉพาะตัว Office ของเรานะครับ ก็ติ๊กนะครับ จากนั้นก็คลิก activate ไปนะครับ ระบบก็จะทำงานจนเสร็จนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดดู ตัวโปรแกรมเรานะครับ ผมจะเข้ากับ Word แล้วกันนะครับ Word 2016 เข้า Word 2016 เข้าไปดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ โอเคครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ตัว Office 2016 นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอให้โหลดโปรแกรมกันไปใช้นะครับ อย่างมีความสุขนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ